hello Wednesday a Thai? กินข้าวเช้าหรือเปล่านั่นแหละไม่ใช่ข้าวเช้ากินแซนด์วิชตอนเช้าค่ะกินแซนด์วิชตอนเช้านะบะมีให้แซนด์วิชอยู่กินตอนเช้านะคนเก่งนะ วันนี้มีแดดแล้วลูกบัดทูวินดีดอนเทคิดออฟเดอะเดอะแจ็คเก็ตโอเคบคขอดูกันเกิสิกเดอะวิน bring the cold to your chest and then when you breathe to breathe to your chest not h i n ยู่กันเกสิก Okay mm hmm